สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MedYourday นะคะ เย้ ก็ วันนี้จะเป็น mini vlog แบบสั้นๆนะคะ เพราะว่าวันนี้แม่นุ่นออกมาตัดผมใช่ไหมคะ คนนี้คือคนส่งใช่ไหมคะคุณพ่อ วันนี้เราออกมาตัดผมนะคะนี่คือเราจะได้ตัดผมแล้วทุกคนดูนะคะ หน้าม้าแม่นุ่นแบบว่ามันมันยาวแบบเท่านี้แล้วเนาะแล้วผมเนี่ยมันก็เริ่มแบบยาวถึงประมาณนี้แล้วเนาะคือแม่นุ่นจะไปตัดประมาณถึงประมาณบ่านะคะ ทุกคน เพราะว่าวงการผมสั้นนะคะ ใครก็รู้ว่าเข้าแล้วออกยากนะคะ ทุกคน ก็เลือกแบบทรงผมไว้ในใจแล้วนะคะ เดี๋ยวต้องมาดูกันว่าตัดเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ก็ โอเค งั้นเดี๋ยวเราเจอกันอีกทีนะคะ ที่ร้านตัดผมเลยเจอกันครับ ตอนนี้นะคะเราก็จะถึงร้านแล้วนะคะ อุ้ย
โอเค มาถึงที่ร้านแล้วนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือต้องสระผมก่อนเนาะ เพราะว่าเออยังไม่ได้สระพอดีนะคะ แล้วก็ห่างหายจากการสระผมที่ร้านไปนานมาก พอกลับมาสระเออมันเพลินมากทุกคนแบบพี่ที่เขาสระผมมาเขาสระดีมากเลย เพลินเกือบหลับแน่ อ่ะอันนี้ก็คือแบบถ่ายบรรยากาศรอบๆในร้านมานะคะ คือตอนที่เมนุ่นไปตัดเนี่ยก็มีคนทำประมาณสองคนนะคะ รวมเมนุ่นด้วยก็เป็นสามเนาะ ก็หนึ่งในนั้นก็มีป้าเมนุ่นด้วยนะคะ ก็คือคนนี้ อ่ะเมนุ่นตัดที่ร้านพิมพานะคะ ตรงแถวๆโรงแรม เค พี Grand จังหวัดจันทบุรีเนาะ พอพี่เขานะคะ ตัดผมเล็มผมสไลด์อะไรให้เราแบบได้ที่แล้วเขาก็เปลี่ยนมาไดผมให้เม็ดนุ่นนะคะ ก็ตอนแรกนึกไม่ออกเหมือนกันว่าผมมันจะออกมาแบบเป็นทรงยังไงหน้าตาเป็นยังไงเนาะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆนะคะ อ่ะอันนี้พอไดมาสักพักนะคะ อาจจะเริ่มเห็นรูปเห็นร่างแล้วอาจจะเริ่มมองออกแล้วว่าผมมันจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคน ก็พี่เขาก็ไดไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าจะแห้งเนาะถ้าใครอยากได้ยาวกว่านี้นะคะ ก็บอกช่างดีๆแล้วกันนะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนะคะ อันนี้พี่เขาจัดการเซ็ตผมจัดการแบบแต่งผมอะไรให้เราเรียบร้อยเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นด้านข้างเนาะเห็นชัดไหมเอ่ย
ทาดา อันนี้ก็คือทรงผมที่ตัดเสร็จแล้วนะคะทุกคน ไหนๆก็อยากตัดสั้นเราก็คือจะตัดสั้นเลยนะคะ แล้วก็ ทางร้านนะคะ ก็สไลด์ข้างๆให้มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมนี่ เวลาเซตนะคะ เราอาจจะแบบเซตไปอย่างนี้ นี่ พ่อหนูสวยไหม
ถูก
แสดงว่าสวยใช่ไหม แสดงว่าสวย
สวยจังเลย
<laughs> อะไรนะ
สวยจังเลย
<laughs> สวยจังเลยเขาอะ ทุกคนลองไปตัดกันนะ
มีแฟนหรือยังคะ
ยังไม่มีค่ะจีบได้นะคะ แต่ว่าต้องผ่านคนนี้ก่อนใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวเราจะเดินทางกลับบ้านกัน นี่นะคะ ก่อนกลับก็แวะซื้อเอ่อ อะโวคาโดน้ำผึ้งนมสดนะคะ จากร้านกรีนเฮาส์
อร่อยมาก
<laughs> คนนี้เขาอยากมีส่วนร่วมนะคะ <laughs> นั่นแหละค่ะ อร่อยมากนะคะ คือไม่ได้ค่าโฆษณา แต่ว่าไปกินบ่อย เพราะว่ามันเป็นร้านคาเฟ่ที่อยู่ใกล้บ้านนะคะ ก็ไม่ใกล้ไม่ไม่ใกล้เท่าไหร่แต่ว่าก็ใกล้สุดแล้วนะคะ แล้วก็ไปบ่อยมาก ขนมเครื่องดื่มอะไรเงี้ยก็อร่อยนะคะ ราคาก็ เป็นมิตรมาก ทุกคนก็อย่าลืมแบบไปหาซื้อนะคะ ครัวซองร้านนี้ก็อร่อยมาก แล้วก็มีอีกขนมนึงที่เมนุ่นชอบกิน แต่วันนี้ไม่ได้สั่งนะคะ ก็คือ Danish Custard ก็ถ้าแบบใครได้ลองกินนะคะ ลองลองกินอร่อย
แต่เขาอยู่